แป๊บเดียวนะ
อืม
อย่าทำเป็นเผลอไปนะ เอาไฟส่องกบมา ไอ้ไฟ ในเตาอ่ะ เปลี่ยนหลอดได้นะ
เปลี่ยนได้ค่ะ12แล้ว
อ่าฮะถ้าไฟมันขาดเราก็แค่เปลี่ยนหลอดไฟแค่นั้นเอง ไม่แพงด้วย
มาแล้ว
หนูเปิดดูสิ เปิดฝาเตาประตูออกมา แอบดูหน่อยแอบดูหน่อย นี่ถ้ามีไฟเราจะดูง่ายมาก ถ้ามีไฟในเตาอะนะ ส่องไฟให้ครูดูหน่อย
อันนี้เนี่ยครัว
<laughs> ดึงออกมาดึงออกมาถาดหนึ่ง
ดึงออกมาหนึ่งถาดผ้าก่อน นี่ค่ะ
โอเค ได้ เอาออกมา
ฮะ
อีกหน่อยอีกหน่อยเอาอีกนิดเดียว
เอาออกไหม
เอาอีกนิดเดียวโทษที เอาอีกนิดเดียว เอาอีกนิดเดียว ตั้งความร้อนไว้อีกสัก1-2 นาที
สอง
อือหือปิดไฟบนไปเลย ปิดไฟบนไปเลย
ไฟบน เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค เพราะว่าเราอบทีเดียวพร้อมกันสี่ถาด และทีเนี้ยถ้าสมมุติว่า ความร้อนเนี่ย มันกระจายได้ไม่ค่อยทั่วนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าถาดหนึ่งมันสีเข้มกว่า อีกถาดหนึ่งสีอ่อนกว่า เพราะฉะนั้นต้องกลับถาด หมุนหมุนสลับตำแหน่งหมุนเอาในเอานอกสลับหมุนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออหนูก็ว่าขนมเปี๊ยะหนูมันเตามันเป็นที่เตาไม่เสมอด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะคุณ
ใช้วิธีเทคนิคเขาเรียกว่าสลับถาดนะ
อืม
อันข้างในอ่ะสีจะเข้ม สามารถเปิดแล้วก็หมุนเอาออกมาข้างนอกได้เดี๋ยวสีมันเข้มปะ
ใช่
รอบหน้าจำไว้ว่าเราต้องคอยดูนะ คอยดูแล้วก็สลับถาดสลับด้าน เปิดเตารอบเดียวแล้วก็สลับเอา ไม่ต้องเปิดบ่อยนะคะ
ถาดมันไม่เท่ากันด้วยครู
ถาดมันไม่เข้ากัน อือหือ แนะนำว่าเวลาอบขนมปัง ถ้าเป็นแพรก็แพรทั้งหมดเลยนะ หรือถ้าจะเป็นปังไส้กรอกก็พยายามหาที่มันไซส์เดียวกันแบบเดียวกันเนี่ยอบในระยะเวลาเดียวกัน มันจะคุมไฟได้ง่าย กะเวลาได้ง่ายนะ เพราะว่าปังแพรกับ ปังไส้กรอกหรือปังอะไรก็ตามที่ลักษณะมันขึ้นรูปแตกต่างกันเนี่ย เวลาอบเนี่ยแตกต่างกันนะ ไม่เหมือนกัน
2 นาทีแล้วค่ะครู
อ่ะ เปิดออกมา เปิดออกมาเลยค่ะ
เปิดออกมา ว้ายร้อน
ให้คนช่วยถือ ให้คนช่วยถือกล้องได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะหล่นนะ
คนเราไปไหนหมดแล้ว
ระวังล่ะถ้างั้นน่ะ
วางก่อน
โอเค อุปกรณ์หนูว่าดีมากเลย คือครบครันมากทั้งเตาทั้งเครื่องนวด คือชุดนี้แหละที่ครูแนะนำนักเรียนตลอดเวลาให้ซื้อแบบเนี้ย คือผลลัพธ์ที่จะได้เนี่ยมันดีกว่ากันมากอะ่ะ แล้วมันใช้เวลาอบเนี่ยก็แป๊บเดียว10กว่านาทีก็อบสุกแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาเสียเวลาเฝ้านานด้วย แล้วก็นวดก็20นาทีนิดๆก็เสร็จนะคะแล้วเวลานวดแป้งได้ดีเนี่ย พักแป้งอะ่ะ ก็พักไม่นานด้วย ของเรานี่รวมตั้งแต่เริ่มนวดแป้งมาถึงเราเรียนประมาณบ่ายสามกว่าๆเกือบบ่ายสามโมงครึ่งแล้วตอนนี้กี่โมงอะบ่ายโมงครึ่ง
6:30ค่ะ
6:30เอง ตีว่าเรียน3:30 6:30ประมาณ3 ชั่วโมงเองอะเสร็จ
กล้องมันจะดำนะแต่ข้างในมันไม่ดำนะคะ
ตัวคือจริงๆแล้วสีมันไม่เข้มใช่ไหมถ้าดูผ่านกล้องสีมันเข้มใช่ไหมคะ
ข้างนอก ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเอาออกเอาออก
เอาอะไรออกคะ
<laughs> เอาอะไรออกเอาขนมปังออกจากถาดจ้า <laughs> อุ้ยตาน่ารัก
โอเค
<laughs> งงสิงงไปสิ
งงจริงๆ
แต่วันนี้อากาศที่บ้านหนูว่ามันร้อน
แม่
เพราะฉะนั้นใช้เวลาอบชั่วโมงเออไม่ใช่ ใช้เวลาพักแป้งไม่ถึง2 ชั่วโมงดีด้วยเนาะ
ครูจอยหนูจะบอกว่ามันติดด้วยแหละ
นั่นไงเป็นกระดาษที่ครูบอกเลยที่เรากังวลกันว่ามันจะใช่กระดาษรองอบหรือเปล่า ตรงนี้แหละที่หลายๆคนพลาดแล้วครูมักจะบอกนักเรียนทุกคนเลยว่าเวลาไปซื้อกระดาษรองอบ เอาแบบ make sure ไปเลยนะ เอาแบบที่มันเป็นอยู่ในม้วนในกล่องอะนะคะ อย่าเอาที่แม่ค้าแบ่งขาย เพราะว่าหลายๆร้านแม่ค้าก็เข้าใจผิดเอากระดาษที่เกรดที่เป็นห่ออาหารน่ะเอามาให้เราแทนกระดาษรองอบ มันจะติดก้น แล้วถ้าเราทำขายนะ ถ้ามันติดก้นนะ มันจะไม่สวย มันจะลอกเอาเนื้อขนมปังออกไปเยอะเลย
หนูก็ว่าน่าจะติดแล้วแหละ
ถ้าติดนะ หนูต้องเอาเนี่ยไปคว่ำในถาด ถ้ามันสไลด์ออกได้มันจะไม่ติดก็มันจะไม่ต้องคว่ำหน้า หน้าจะได้ไม่ยุบไม่บุบ เพราะว่าหน้ามันนุ่มมากตั้งแต่ออกจากเตาเลยอะ่ะ หนูลองจับหน้ามันสินุ่มไหมหน้าขนมนุ่มเลยไหมเนี่ยมันจะนุ่มทันทีตอนออกจากเตา เพราะฉะนั้นถ้าเราคว่ำหน้ามันลงบนถาดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันโอกาสหน้ายุบมันจะมีไง
หัว
ติดนั่นแหละเสียดายเนี่ยพรุ่งนี้ไปซื้อกระดาษมาใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ห่ออาหารไป เอาไว้เวลาที่สมมุติว่าเราจะเอาขนมปังใส่กล่องเราก็ตัด รองที่กล่องได้ เป็นกระดาษรองที่กล่องได้อีกทีหนึ่งได้ไม่เป็นไร
ติดติด
ถ้าติดก็ต้องคว่ำค่ะ ต้องคว่ำเอาหน้าขนมปังเนี่ยคว่ำลงไปในถาดนะ ในถาดที่เราให้มันลงไปในข้างในถาดเลย ไม่ต้องใช้ก้นถาดก็ได้ แล้วเวลานั้นเราก็เอาตะแกรงน่ะ กลับนั่นแหละ เอาขนมปังน่ะคว่ำลงไปในถาด ใส่ลงไปในถาดเลย เอาก้นมันขึ้น แล้วเราจะได้ลอกหน้ามันลอกตรงก้นมันได้ทีเดียว
อ๋อ คว่ำไปเลยใช่ไหม
ความหนูมาตรงกล้องสิครูจะได้เห็นว่าหนูทำยังไงครูจะได้บอกถูก เวลาคว่ำ เอาหน้าขนมอ่ะอยู่ในถาด แล้วเราก็ได้ลอกมันออกไป พยายามเลี่ยงอย่าวางบนตะแกรง หน้าขนมมันจะเป็นรอยตารางนะ
น้องไม่ออกเลยเนาะ
ไม่ออกหนูต้องคว่ำค่ะ หนูต้องคว่ำไปในถาดนั่นแหละ แล้วก็ลอกเลยปื๊ดออกเลยนะ ถ้าหนูทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหักจากแพร มันจะหลุดออกจากกันหนูต้องคว่ำเลยค่ะ
ทำยังไงคะคุณ
คว่ำลงไปในถาดน่ะ ในถาดของเราน่ะ เอาหน้ามันลงไปในถาดน่ะ เอาทีละถาดสิจ๊ะ เอาถาดมา เอาถาดของมันน่ะมา เอาถาดมาแล้วก็เอาหน้าขนมปังเนี่ยคว่ำลงไปในถาดเลย ถาดของมันนั่นแหละ
นี้เลยนะ
นั่นแหละ แล้วก็กลับแถบลอกออก ดึงปื๊ด
ไม่ปลื้มเลยคือ
ไม่ปื๊ด <laughs> ขนาดคว่ำก้นยังไม่ปื๊ดเลยอะ แล้วคิดดูเราจะทำยังไงถ้ามันอยู่ข้างบนใช่ไหม
นี่ขนาดซื้อร้านเบเกอรี่นั่นเนี่ย
ค่อยๆดึงก็ได้ ถ้าดึงเลยเดี๋ยวเนื้อหลุด
ไม่ต้องค่อยๆสะกิด คือแค่นั้น ออกเลย
เพราะว่ากระดาษมันไม่มีความมันความลื่นเลยไงคะ เวลาเราเอาไป วางเนี่ยมันก็ติดหนึบเลย
เลย
เคยกินเหมือนกับเวลาเรากินเค้กที่เป็นคัพเค้กแล้วมันติดเนื้อติดไปที่ถ้วยอ่ะ นั่นน่ะน่าเสียดาย มันเป็นเกรดนั้นซะมากกว่า อ่ะแล้วทีนี้ก็เอาตะแกรงเอา เออ ก็ได้อย่างนั้นก็ได้อยู่ <laughs> เอาตามถนัดเลยค่ะ ตามถนัดเลย นะ แต่สีพอมองอย่างนี้สวยนะ เวลามองเอากล้องตั้งตรงเนี้ยสีสวย
แล้วน้องก็ต ติดข้างติดข้างเลย
เป็นอย่างที่เราคาดเดากันไว้เป๊ะเลยเนาะ
ถ้าสมมติเราไม่ใส่กระดาษ
ถ้าไม่ใส่กระดาษเนี่ย เวลาเอาออกเนี่ยเราก็จะต้อง คว่ำไง แล้วบางทีมันทำให้หน้าขนมปังเราเนี่ยบุบ เวลาเราขายเนี่ยเราต้องการขายที่มันเป็นทรงอวบๆฟูๆสวยๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำกินเองไม่ต้องทาก็ได้ไม่เป็นไรแต่เวลาเราทำขายของเราต้องสวยไง หน้ามันต้องเต่งตึงต้องสวย ต้องไม่เป็นรอยตะแกรง ติดแบบ ติดแบบให้อภัยไม่ได้แล้วอ่ะ
เดือดร้อน แล้ว
งานเข้าอีกแล้วทุกอย่างดีหมดเลยนะวันนี้ทุกอย่างดีหมดเลยนวดแป้งสวยพักแป้งเร็วสวยขึ้นฟูเร็วอบดี มาตกมาตายตอน ก้นเนี่ยแหละติดก้นนี่แหละ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนกระดาษปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลย เอาเป็นม้วนอย่างเดียวเท่านั้น อย่าไปถามแม่ค้าเราไปเดินดูในเชลฟ์เองเลยค่ะ หยิบมาเลย
เขา บอกว่าให้ไปดูที่เคาน์เตอร์หนูก็เดินไปที่ เขา
หนูก็หยิบมาเลย <laughs> เห็นมันเป็นกระดาษกระดาษก็เอามาละ
เขาก็หยิบ ให้ด้วย
โอ้
แต่นุ่มมาก
นุ่มแบบ ไม่เคยทำได้นุ่มแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เคยเจอเลยค่ะครู
ไม่เคยเจอเลย วันนี้สำเร็จแล้วนะเห็นไหม แต่ก็ยังหยุดฝึกไม่ได้นะต้องฝึกกับครูอีกนะคะ เดี๋ยวจะได้เปิดร้านเร็วๆสถานที่ก็ พร้อมแล้วนะเหลือแค่แม่ค้านี่แหละ ยังไม่พร้อม ได้เปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆและครูเห็นแล้วสวยด้วยนะ ยิ่งมีสวนแคคตัสอยู่ข้างๆด้วยสวยงามมาก
หนูชอบแคคตัสหนูก็เลยทำด้วย
สวยมากเลยครูเห็นดอกมันแล้วอุ้ยอยากได้ <laughs> อุ้ยสวยฉันอยากซื้อแบบนี้แต่ที่นอร์เวย์มันไม่มีแบบนั้นไง
แล้วมันเลี้ยงได้เหรอคะครูได้อยู่อย่าง
มันต้องเลี้ยงในบ้านนะคะ
น้องชอบเลย
เดี๋ยว ร้านกาแฟหนูอะปีหน้าครูกลับไทยนะครูชอบไปทางประจวบไปทาง หัวหินอะไรเงี้ยเดี๋ยวครูจะไปนั่งเล่นด้วยแล้วก็ไปกินกาแฟ
ครูต้อง
<laughs> ต้องไปเล่นแคคตัสที่บ้านนั่นแหละ
เดี๋ยวฝากกลับนอร์เวย์ไปด้วย
<laughs> มันจะอยู่รอดไหมไงมันจะถึงนอร์เวย์ไหม การเดินทางก็ฉุกละหุกกระโปรงกระเป๋าเต็มไปหมด
ยากมากเลย
เดี๋ยวเอาไว้รอครูทำโรงเรียนสร้างโรงเรียนขนมปังให้เสร็จ แล้วครูจะสั่งซื้อแคคตัสจากหนู เพราะมีแหล่งแล้วมีแหล่งแล้ว
โอ้ยติด
ติด <laughs> เนี่ยเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย
ใจ ใจร้ายเลย
ดูจากทรงกระดาษแล้วเนี่ย ก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
หนูก็แอบกังวลเหมือนกันแหละตั้งแต่แรกอะ
ตั้งแต่ที่ถามกันใช่ไหมครูก็แบบเนี่ยมันใช่แล้วตอนที่ครูบอกว่าเอามือไปจับดูว่ามันลื่นเป็นไขลื่นๆไหมถ้ามันลื่นๆเป็นไขโอเคใช้ได้แต่ถ้ามันจับแล้วมันสาก เหมือนเวลาเราจับแบงค์จับเงินน่ะนั่นแหละติด
หนูเอ๊ะ
ครูอ่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะ
ครูก็เคยหยิบเอากระดาษแบบกระดาษห่ออาหารนั่นแหละเอามาลองอบติดต่อให้เราอบก้นไหม้ก็ติดจ้า ตอนแรก
แล้วหนูจะไปหา
ตอนแรกครูคิดเอ๊ะหรือว่าเราอบสีอ่อนไปนะหรือยังไงไม่ใช่แล้วค่ะครูลองแบบเอาสีเข้มๆน้ำตาลน้ำตาลเลยก็ติดลอกออกมานี่แบบสีน้ำตาลไปติดอยู่กับพื้นกระดาษหมดเลยแล้วก็เหลือแบบตัวขนมปังขาวเลย
แต่ใจร้าย
เนี่ยเห็นไหมว่าสีเนี่ยสีของมันดูก้นนะก้นมันสีสวยนะสีมันออกสีทองสวยเลยแหละคือสุกดีด้วย แต่ทีเนี้ยมันติดไงมันลอกไม่ได้ไม่ใช่ว่าก้นสีขาวด้วยนะก้นก็ได้สีสุกสวยดีด้วยออกน้ำตาลทอง
แล้วหนูจะไปหาที่ไหนได้เนี่ยต้องสั่งใน Shopee
คงต้องสั่งใน Shopee แหละถ้าในร้านแถวนั้นไม่มีอะนะ มันต้องเป็นม้วนๆมา
หนูติดมากเลยค่ะคุณจอย
วันนี้ให้เป็นประสบการณ์นะคะประสบการณ์อันนี้แล้วก็ไม่ต้องหยิบมาอีกเลยไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยนะคะไม่ต้องเอามาใช้อีกเลยนะ
เอาละ หนูจะเนรเทศมันออกจากบ้านเลย
เอาไว้ห่ออาหารเอาไว้รองกล่องขนมเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นไป
ที่นั่นกี่โมงคะเนี่ยคุณจอย
ประมาณบ่ายโมง40ที่นู่นก็ประมาณ6:40เนาะ
โอ้ย ติด
แต่ไม่เป็นไรหรอกขนมปังเราสุกเรานุ่มคือผ่านอยู่มีปัญหาแค่ไอ้ตรงติดก้นนี่แหละกลายเป็นว่า ขนมปังก้นสีขาวมากเลยค่ะ <laughs> แต่เวลาถ้าก้นมันติดกระดาษแบบนี้นะสมมติว่าถ้าเราจะใส่ไส้เนี่ยโอกาสที่ไส้ทะลุเนี่ยมีมาก เพราะว่าก้นมันโดนลอกไปแล้วแล้วมันไม่สามารถที่จะเก็บ ไส้พวกไส้ลาวาพวกไส้คัสตาร์ดหรือไส้สังขยาได้ดี หนึ่งสูตรนี่คือได้สี่ถาดแบบเต็มๆเลย ถาดใหญ่ๆเลย
ปิดไม่ออก ครูจอยจะเจอเคสแบบนี้บ่อย
เคาะเคาะเคาะ ขีดขีดขีดขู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 ด
ออก โอ้ย
<laughs> จะมาท้อเลยอ่ะเนาะ
เสียดายค่ะขนมปังสวย
เสียดายตรงก้นมันนี่แหละไม่สวยก็เลย ทำให้มีปัญหาเวลาเราลอกนี่แหละ รอบหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นถ้าหนูเปลี่ยนกระดาษ
ไม่เคยทำให้ลูกขนาดนี้เลย
ปลื้มเลยเรียนแล้วก็ปังมาเลยเนาะ ได้อย่างใจเลย
ครูจอยบอกว่าไล่มนต์ไว้แต่จะติด
ใช่ไหมล่ะ <laughs> ครูบอกว่าทุกคนนะถ้าเรียนแล้วนะวันเรียนนะครูแบบ ครูเสกเวทมนต์ไปเลยปิ้งนักเรียนฉันต้องทำสำเร็จต้องภูมิใจ <laughs> ก็จะได้มีกำลังใจก็พูดเล่นทุกอย่างมันอยู่ที่เทคนิคทั้งหมดเลยอุปกรณ์ดีนะคะอย่างของหนูนะอุปกรณ์มันดีมากเลยนะนวดแป้งได้เนียนสวยเร็วก็ตัดปัญหาเรื่องแป้งร้อนแป้งอุ่นหมดไปไม่มีปัญหานั้น แล้วก็ วันนี้โชคดีอากาศร้อนมาก ขนมปังขึ้นพักแค่ประมาณ2ชั่วโมงก็อบได้เลย ถ้าวันไหนอากาศเย็นๆมันอาจจะพักยาวนานกว่านั้นไม่ต้องตกใจนะทุกครั้งก่อนเอาเข้าอบเนี่ยส่งมาให้ครูดูก่อนนะ แล้วก็จะต้องมีรูป ตอนที่ขึ้นรูปเสร็จแล้วแล้วก็ส่งอัปเดตเรื่อยๆครูจะช่วยดูให้ห้ามลุยเดี่ยวนะถ้าครูยังบอกว่ายังไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยห้ามลุยเดี่ยวเด็ดขาด
สงสัยจะต้องเจอกับครูอีกนะ
ไม่เป็นไรมาเถอะ ครูบอกแล้วว่าสอนให้จนกว่าจะเก่งไม่จำกัดหรอกมาเถอะค่ะขอให้เข้ามาอย่างเดียวแหละ นะ
ค่ะ
อย่าหายเพราะครูเกรงใจถ้าจะไปตามจิกอ่ะครูเกรงใจกลัวนักเรียนอึดอัด <laughs> มาจิกครูได้ไม่เป็นไรจิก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 ให้สอนได้เลยไม่เป็นไรครูแบบจะดีใจมากรู้สึกนักเรียนแบบเขาอยากเรียนเขาอยากเก่งเขาอยากฝึกมือต่อ
อีกกระดาษเลยออกเลย
<laughs> เนี่ยตรงก้นมันสีทองสวยด้วยนะเท่าที่เห็นเนี่ยเป็นรอยสีขนมเนี่ย
ค่ะไม่ได้ดำเลย
ไม่ดำไม่อะไรสีพอดีเลย ขนมปังถ้าก้นมันสีขาวคือมันยังอบไม่สุก คือยังอบไม่สุกดีแล้วมันส่งผลให้ขนมปังเนี่ยขึ้นราง่าย แล้วเสียเร็ว บางทีลูกค้าซื้อไปประมาณ3วันราขึ้นแล้ว2วันราขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นผลมาจากการอบด้วยส่วนหนึ่งนะ ปกติแล้วขนมปังเราจะกินให้หมดภายใน 3-4 วันนะคะ คือช่วงที่ดีที่สุดไม่เกินนี้นะ ถ้าไม่มีไส้นะคะ มันสามารถวางอยู่ข้างนอกได้ 3-4 วันไม่เสีย
โอ้ยหมดแล้ว
หมดแล้ว อ่ะ เอาขึ้นมา
ขออนุญาตคว่ำอย่างนี้เลยนะคะ
ปึ๊บ โชคดีไปหน้าไม่บุบ อย่างดีนะ เราไม่ไปวางบนตะแกรงหน้ามันจะยุบเลย ทีนี้ สังเกตนะ มาสังเกตหน้าขนมปังของเรา เห็นไหมว่ามันเงาโดยที่เราไม่ต้องไปทาอะไรเลยพิเศษบนหน้าเห็นไหม
ใช่หนูลืมเลยนะเนี่ย
เรายังไม่ได้ทาหน้าเลยนะ เห็นไหม ไม่ต้องทาให้เปลือง แต่ถ้าสมมุติว่าหนูอยากให้มันหอมแบบ อุ๊ย มีกลิ่นพิเศษอีก อ้าว ก็จะทาเนยทาอะไรก็คือทาได้ แต่ถ้าไม่อยากทานะคะ ก็ไม่ต้องทา เพราะว่าหน้าขนมปังของเราเนี่ยมันเงาตั้งแต่ออกจากเตาเลย ตั้งแต่อยู่ในเตาอบแล้ว เพราะมันเงาด้วยส่วนผสมของมันเนี่ย ที่มีไขมันที่ลงตัว หน้ามันจะไม่แห้ง สังเกตดูว่าหน้าขนมไม่แห้ง แล้วเวลาเอาออกจากเตาเนี่ย กดลงไปเนี่ยหน้าขนมมันนุ่มทันที มันจะไม่แข็ง เปลือกมันจะบางมากแล้วมันจะนุ่ม อ่ะเดี๋ยวลองแกะให้ครูดูสักชิ้นหนึ่ง อันข้างหน้ากล้องนี้ก็ได้ค่ะ จะได้เห็น ปรับหน้ากล้องลงนิดนึงได้ไหมคะ
ตื่นเต้นไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
<laughs> ตื่นเต้นว่าทำสำเร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ เอาไหนคะครู
ถอยออกไปนิดนึง ถอยออกไปนิดนึง โอเค นั่นแหละ เนี่ยสวยนะ สวยมากเลย อ่ะ ลองกดให้ดูหน่อยสิ กดหน้ามัน
กด
มันไม่เจ็บอะค่ะ
ได้
มันไม่เจ็บ กดได้ อ่ะ ลองแกะเนื้อจ้า แกะเนื้อ
อันเล็กหรืออันใหญ่คะครู
อันนั้นก็ได้ค่ะ แกะลงมาฉีกดูซิว่ามันเป็นใยสวยไหม อ่าฮะ
เนี่ยค่ะ
เขามีเยื่อใยดีนะ สวยเชียว
ดี
ใยสวยงามมากเลย ลองฉีกเนื้อดู
จ้ะ นิ่มมากอะครู
เหมือนฉีกสำลีไหม เนื้อละเอียดดีไหม
ละเอียดค่ะ
ไม่เป็นโพรง ไม่เป็นเหมือนฟองน้ำนะคะ
ไม่เป็นเลย
ผ่าน
น้องก็ไม่มา
นะ ผ่านใช้ได้นะ วันนี้เรียนครั้งแรกวันแรกเนี่ย ก็ผ่านแล้ว แต่ครูยังไม่ให้ไปขายนะ ครูขอให้หนูฝึกอย่างน้อยๆอีก
ค่ะ
3-4 รอบกับครูก่อน ฝึกเพื่อให้เราเรียนรู้แป้ง สัมผัสแป้ง ดูแป้งให้เก่งนะคะ แล้วก็อบให้เก่ง เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งขาย
ค่ะ
ถ้าครูบอกโอเคทำได้มาตรฐาน ได้เท่ากันทุกครั้งขายได้ก็ไปขายได้เปิดเลยรับขายได้เลยนะคะแต่วันนี้ถือว่าเก่งมากจากที่ เคยฝึกเองใช่ไหมตาม YouTube แล้วมันไม่ได้เลย
มันไม่ได้เลยค่ะ
อืม
โอ้โห
แล้ววันเนี้ย
คนรู้จัก
แล้ววันเนี้ยมาเรียนคือวันแรกเลยฝึกกับครูทำวันแรกเลยก็มันก็ไม่ยากเห็นไหม
ใช่ค่ะ
มันง่ายมากเลยกลายเป็นว่าการทำขนมปังเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆขอแค่ให้ได้เทคนิค
ใช่
อ่ะหนูชิมซิว่ารสชาติมันเป็นยังไงมันใช่ไหมอย่างที่หนูอยากได้ไหม นี่ยังไม่ได้ใส่ไส้อะไรเลยนะลองชิมดูแล้วเล่าให้ฟังว่ารสชาติเป็นไง
หืม อร่อยมากค่ะครู
หอมนมเนยไหมคะชัดเลยไหม
หอม หอมค่ะ
แบบกินเปล่า
อันนี้ ดีค่ะครูอร่อยมาก
ๆแบบกินเปล่าๆได้เลยไม่ต้องใส่ไส้แบบที่ครูบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะกินเปล่าๆได้เนี่ย
เนี่ยแหละ หลายคนมากเลยขายปังเปล่าๆเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมาขอซื้อเป็นเอาแค่ปังแพรเดี่ยวๆเลยไม่ต้องเอาไส้เขาไปนั่งกินเล่นๆน่ะมันไม่มีไส้มันก็อร่อย ทีนี้
กินกับกาแฟโกโก้
ใช่
ก็
อืมแล้วถ้า วันเนี้ยไออย่างที่เป็นแพรแพรอย่างเงี้ยนะ ถ้าหนูอยากจะใส่ไส้นะคะเป็นสังขยาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ให้ทำแบบ ผ่าข้างๆเหมือนคล้ายๆกระเป๋าอะอย่าให้มันฉีกออกข้างๆนะให้เจาะรูลงไปข้างๆเจาะอย่าให้ข้างๆมันทะลุ
ค่ะ
แล้วก็ควานควานควานแล้วก็บีบไส้ลงไปแล้วก็ตั้งตั้งเป็นข้างๆตั้งขึ้น มันจะสวย รอมันเย็นนะรอมันเย็นแล้วก็แพ็คใส่ถุงนะคะอย่าไปฉีกออกจากแพรถ้าเรายังไม่กิน ขนมปังถ้ามันอยู่ใกล้กันเกาะกันอยู่ความชื้นมันก็ยังอยู่นะมันจะเสียความชื้นได้น้อยกว่าที่เราแกะเป็นทีละชิ้นนะคะ
ค่ะ เนี่ยหนู อบแยกอันหนึงเพราะว่ามันไม่มีแพกับเขา
มันไม่มีที่ใส่มันเป็นเศษขนมปังอันที่เราอบแยกที่ไม่ได้เป็นถ้วยไม่ได้เป็นแพรมันอยู่ถ้วยใครถ้วยมันอะ ระยะเวลาการอบน่ะสั้นกว่าที่เราอบเป็นแพรนะคะไอเศษที่เหลืออันสองอันเนี่ยถ้าหนูทำเป็นถ้วยนะหนูต้องรีบเอาออกก่อนนะ
ก้นดำเป็นนิดนึง
ใช่ถูกต้องเพราะว่ามันจะใช้เวลาอบสั้นกว่าอันแพรอยู่หลายนาทีถ้าเราอบระยะเวลาเท่ากันก้นมันจะสีเข้มขึ้นไปหน่อยแล้วหน้าก็จะเข้มแล้วความชื้นของในตัวของเขาเนี่ยก็จะหายไปขนมปังมันก็จะนุ่มน้อยลง จากจำนวนวันที่มันควรจะนุ่มแบบเป็นสัปดาห์นะ อันเนี้ยหนูเก็บดีๆนะอยู่ได้ ประมาณ4-5 วันก็ยังนุ่มอยู่แบบนี้คือ มันนุ่มจนวันที่ราขึ้นมันก็ยังนุ่มอ่ะอันเนี้ย
ไม่เคยทำได้อย่างนี้เลยอ่ะครูจอย
<laughs> วันนี้ทำได้สำเร็จแล้วบอกแม่หนูทำสำเร็จแล้วเราขายกันเลยนะฝึกอีกหน่อยเราขายแล้วนะหนูจะเปิดร้านกาแฟแล้วนะ
ได้เลย
แล้วทำเยอะมากสี่ถาดนี่จะทำยังไงคะเนี่ยเยอะมากเลยนะ หนึ่งสูตรมันได้สี่ถาดใหญ่เลยเนี่ย
ญาติหนูเยอะ
ถ้างั้น
หนู
ญาติเยอะไม่เป็นไรดีเลยเราจะได้ฝึกบ่อยๆแล้วก็ พรุ่งนี้วันนี้ก็มืดแล้วเนาะพรุ่งนี้ไปหาใบเตยมานะคะแล้วก็มาทำไส้สังขยาใบเตยจะเป็นสังขยาใบเตยไส้คัสตาร์ดหรือว่าไส้ กาแฟชาไทย ได้หมด ใช้สูตรที่ครูลงในคลาสน่ะนะ แล้วส่วนถ้าเป็นพวกไส้ครีมหรืออะไรก็ไปดูเอาในสูตรก็มีให้นะจ๊ะ แต่ทำแล้วก็ส่งให้ครูดูหน่อยนะว่าทำไส้อะไรแบบไหน พรุ่งนี้ว่างไหม
หนูส่งให้ ใส่บาตรด้วย
พรุ่งนี้ว่างไหมคะ
พรุ่งนี้ก็น่าจะบ่ายๆน่าจะว่างอยู่ค่ะ
ก็ถ้าขนมปังมีที่ระบายมีคนช่วยกินฝึกเลยฝึกเลยค่ะ
เยอะตรงนี้ตัวกันบูดเยอะ
ถ้างั้นฝึกเลยนะแล้ว ยังไงก็ขอให้อยู่ครูอย่างน้อยๆ4-5 ครั้งอย่าเพิ่งหนีครูนะ